คุณคุณมาเอารถเราไปไปที่กองปูนกองที่สองซึ่งเราเดินประมาณสามก้าว เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเลยตอนที่เดินไปสามก้าวขอสักสามก้าวละแสนได้ไหมอย่างเงี้ย ตอนที่เดินไม่ไม่หมายถึงว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาตีเรื่องอะไร แล้วแล้วมาตีได้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไงเข้าใจปะแล้วก็สงสัยเอ๊ะมาตีเรื่องอะไรเลยยังไม่รู้เรื่องเลย มันไม่ต้องคุยเหรอมันตีได้เลยใช่ไหม ไม่ต้องมาเจรจาใช่ปะ แบบเอ้ยเราไม่พอใจคุณตรงนี้นะคุณคุณคุณมาเอารถเราไปไปที่กองปูนกองที่สองซึ่งเราเดินประมาณสามก้าว เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเลยตอนที่เดินไปสามก้าวขอสักสามก้าวละแสนได้ไหมอย่างเงี้ย เออมาแบบนั้นหรือเปล่า แต่อันนี้คืออาจจะตีเลยเหรอเรายังไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าคุณจะตีเราเรื่องอะไร เข้าใจไหม ไอ้อย่างน้อยเขาก็มาถามว่าเอ้ยสามเก้าแสนหนึ่งได้ไหมถ้าไม่ได้เราจะตีนะอย่างนี้ไง เอ๊ะอยู่ดีๆก็ตีเฉยเลย <laughs> อันนี้แค่ยกตัวอย่างไง ยกตัวอย่างสามข้าวแล้วปวดเอ้ยสามก้าวแล้วปวดเข่าอย่างนี้ไง อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ได้มีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นไม่มีไม่มีใครจะสิ้นคิดขนาดนั้น สามเก้าแสนหนึ่งไม่มีไม่มี ตรงไหนเนี่ย โอ้เอ็นดู
สวัสดีครับ
สวัสดีคะทำอะไรกันน่ะ มันมีเรื่องอะไรหรอ
สวัสดีครับมาหาใครครับ
มาหาหนูวานมาหาหนูเบลมีเรื่องอะไรกันน่ะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกแล้วให้แอบก่อน
แอบเรื่องอะไรอะ แต่ว่า ป้าส่งข้อความมาบอกว่าเขาอยู่เลเบลเก่าเต็มเลยอะ
หนูก็ไม่รู้
ให้มาเขาเปิดกันละให้ ให้แก๊งม้าไปใส่สูท ไปคุยกับสภาเรียบร้อยสภาให้ไฟเขียว หา หา แค่เขาทักเขาควักก็เอาเลยมั้งพี่ แค่เขาทักเขาควักก็เอาเลยพี่รอให้เขาทำเราหรือเจอแล้วเอาเลย ต้องให้เขาทำเราแล้วค่อยสู้ก่อนแล้ววานไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าววานส่งโลให้เหรอ?